บทที่สิบเอ็ด ขอบใจสำหรับอาหารกลางวันนะ จูนี่ ศิลาบอกกับเพื่อนสาวคนสวย ขณะเดินออกจากห้องอาหารด้วยกัน ขอบใจสำหรับยาเหมือนกัน เธอจะไปต่อหรือเปล่า ฉันต้องไปส่งยาให้ลูกค้าของป้าอีกสองเจ้า แล้วเธอล่ะ ตอนแรกว่าจะชวนเธอไปเดินห้างด้วยกัน แต่เธอไม่ว่าง ฉันก็จะเปลี่ยนโปรแกรมไปทำสปาแทน แค่นี้ยังสวยไม่พออีกเหรอยะ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย ไม่งั้นก็คงโดนสาวเทียมอย่างเธอแซงหน้าแน่ ถ้าฉันสวยแซงเธอได้อะนะ ฉันคงได้สามีรวยเท่าคริสเตียนเกรย์แน่ คริสเตียนเกรย์ไม่เห็นจะหล่อตรงไหนเลย ถ้าเกรย์ไม่หล่อ แล้วใครจะหล่อยะหล่อน คุณภาสกร สามีฉันไง แล้วปิดปากหัวเราะ สีหน้าเยเกของเพื่อน แล้วคิ้วเรียวโก่งก็เลิกขึ้นเล็กน้อย เมื่อเห็นฝรั่งหนุ่มคนหนึ่งส่งยิ้มมาให้ ขณะที่กำลังเดินเข้ามา นั่นใช่เกรย์ของเธอหรือเปล่า นนนี่ ศิลามองตามสายตาของเพื่อนรัก ที่เอ่ยถามเสียงเบา แม่เจ้า เผลออุทาน เมื่อเห็นหนุ่มหล่อภายใต้เสื้อยืด กางเกงยีน อวดรูปร่างวีเชฟ โปรยยิ้มมาให้ แต่ก็รู้ทันทีว่าคนที่เขาสนใจคือเพื่อนสาว เพราะดวงตาสีเขียวมรกตคู่นั้น เอาแต่มองไปที่เธอ เขาไม่ใช่เกรย์ของฉันหรอกย่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ศิลาตอบกลับ สีหน้าดีด้าเมื่อถูกทัก แม้สายตาของเขาจะรีบจ้องเขม็งไปที่เพื่อนสาวอย่างรวดเร็ว เพราะความหล่อของเขาช่างโดนใจนัก สวัสดีค่ะ เจมิน่าตอบรับคำทักทาย พร้อมรอยยิ้ม มองคนที่น่าจะสูงกว่าเธอ สักสิบเซนในระยะประชิด ขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อถูกแววตาพราวเสน่ห์นั้น จ้องเอาจ้องเอา แล้วเกิดความรู้สึกคุ้นๆหน้าเขาขึ้นมา เราเคยเจอกันมาก่อนไหมคะ คนถูกถามคลี่ยิ้มกว้าง ในตาพราวด้วยความดีใจ นึกว่าจะลืมกันซะแล้ว แล้วขยับเข้าไปรวบร่างระหง จูบเธอดูดดื่มอย่างไม่แคร์สายตาเพื่อนเธอ หญิงสาวที่ถูกจู่โจมด้วยจูบ ตกตะลึงจนตาค้าง ก่อนจะได้สติ รีบผลักเขาออกไป แล้วฟาดฝ่ามือใส่ใบหน้าหล่อเหลาเต็มแรง ไม่สนใจสายตาหลายคู่ที่อยู่ในบริเวณล็อบบี้ของโรงแรม อย่ามาทำรุ่มร่ามกับฉันนะ ต่อว่าน้ำเสียงเกรี้ยวกราด แล้วสะบัดหน้าบึ้งตึงเดินจากไป เดี๋ยวก่อนสิ เจมิน่า คนถูกตบรีบก้าวเท้ายาวๆ ไปดึงแขนหญิงสาวเอาไว้ จำผมไม่ได้จริงๆเหรอ ผมมาโค่ไง เห็นเธอหันมามองจ้องหน้า แววตางุนงงก็รีบอธิบาย หญิงสาวดึงแขนออกจากการถูกเขาจับ หน้านิ่วยิ่งกว่าเดิม เมื่อถูกเขาแนะนำตัว มาโค่ไหน มาโคนิโอ ซอฟ ซอฟ ฉันรู้จักแต่ป้าลอล่า กับลุงแอนโตนิโอ บอกกับเขาเมื่อได้ยินนามสกุลที่พอคุ้นหู เพราะพวกท่านคือเพื่อนสนิทของบิดา เมื่อไหร่ที่ท่านกลับไปที่อิตาลี ท่านก็จะแวะไปเยี่ยมครอบครัวนี้เสมอ ตอนเด็กๆ เธอจึงคุ้นเคยกับพวกท่านพอสมควร แต่พอโตขึ้นมาก็เริ่มห่างกันไป ล่าสุดที่ได้เจอกัน ก็คือตอนยังเรียนมัธยมปลายกระมัง อะไรกัน เจมี่ คุณจำพ่อแม่ผมได้ แต่จำผมไม่ได้งั้นเหรอ เจมี่ ดวงตากลมโตเบิกกว้าง เมื่อถูกตัดพ้อด้วยชื่อที่ลืมไปแล้วว่า เคยถูกเรียก มาร์คเหรอ มาโคพยักหน้ารับ ยิ้มกว้างด้วยความดีใจ จะถลาไปกอดเธออีกครั้ง แต่ก็ต้องรีบชะงักเท้า เมื่อถูกเธอชี้หน้าใส่ ผมดีใจที่คุณยังจำผมได้ เจมิน่าทำท่าไม่อยากเชื่อ ก็จะให้เชื่อได้อย่างไรเล่า ในเมื่อมาร์คคนนั้น เป็นหนุ่มที่จัดว่าขี้เหร่มาก ไม่มีอะไรคล้ายกับเขาคนนี้สักนิด ครั้งสุดท้ายที่เจอกัน เขาใส่เครื่องมือดัดฟันไว้ วุ่นวายไปทั้งปาก หุ่นก็ผอมกระรอง เหมือนกระดูกเดินได้ไม่มีผิด และยังเป็นคนขี้อายมาก ถามอะไรก็ตอบแทบจะนับคำได้ ตอนนั้นเขาน่าจะอายุสัก สิบสี่ หรือ สิบห้า กระมัง หลังจากนั้นเธอก็ไม่เคยเจอเขาอีกเลย นายคือมาร์คจริงๆเหรอ ทำไมนายไม่เหมือนเดิมเลยสักนิด ไม่มีเขาเลย คนถูกทักคลี่ยิ้มกว้าง พร้อมเสียงหัวเราะ ผมนี่แหละ มาร์ค มาโคนิโอ ซอฟ ตกใจมากเลยเหรอเจมี่ ที่เห็นผมเปลี่ยนไปขนาดนี้ หลังจากทำให้ตัวเองกลายเป็นคนหน้าตาดี ที่เหมาะสมกับความสวยของเธอแล้ว เขาก็ตัดสินใจมาประเทศไทย เพื่อสารภาพรักกับเธอ มากๆ แต่ก็ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะ เธอยื่นมือออกไป ความโกรธก่อนหน้ามาลายหายไป มาโคยื่นมือไปจับมือของหญิงสาว ที่เป็นรักแรกและรักเดียวมาตลอด หญิงสาวที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง จนกลายมาเป็นมาโคนิโอ ซอฟ ที่เป็นที่หลงไหลของสาวๆในตอนนี้ ยินดีเช่นกัน ผมดีใจมากที่เจอคุณที่นี่ เป็นความบังเอิญที่เขาอยากเรียกว่าบุพเพสันนิวาส แต่ฉันตกใจมาก ตอบกลับพร้อมรอยยิ้ม ฉันขอแนะนำให้นายรู้จักนนนี่เพื่อนฉัน นนนี่ นี่มาโค พ่อของพวกเราเป็นเพื่อนสนิทกัน เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ มาโค นนนี่ยื่นมือไปจับมือกับอีกฝ่าย พร้อมกับส่งสายตามีจริต เช่นกันนนนี่ ถ้าไม่รังเกียจ ผมขอตัวเจมี่ไว้ก่อนได้ไหม เรื่องนี้คงต้องแล้วแต่เจ้าตัวเขา ส่วนฉัน คงไม่ได้หรอกมาร์ค ฉันต้องไปทำธุระสำคัญกับนนนี่เขา เอาไว้โอกาสหน้านะ นายพักอยู่ที่นี่หรือเปล่า มีเบอร์ติดต่อไหม ศิลามองหน้าเพื่อนรักที่รีบปฏิเสธอีกฝ่าย ก็รีบพยักหน้าเอออด้วย เป็นเพื่อนกันมานาน ไม่ต้องพูดออกมา ก็พอจะเข้าใจความรู้สึกนึกคิด ขอบใจนะ เจมิน่า ที่ไม่ทิ้งให้ฉันต้องไปคนเดียว น่าเสียดายจังเลย ถ้าอย่างนั้น ผมขอเบอร์โทรของคุณได้ไหม พ่อแม่ผมฝากของมาให้พ่อแม่คุณด้วย ได้สิ หญิงสาวหยิบนามบัตรส่งให้ชายหนุ่ม คุยด้วยอีกสองสามประโยคก็ขอตัวลา ผมไปส่งที่รถนะ ไม่ต้องหรอก แต่ผมอยากไปส่งนี่นา โอเค ตอบรับ แล้วหันไปจูงมือเพื่อนรัก ฉันขอติดรถเธอไปก่อนนะ กระซิบเสียงเบาอย่างรวดเร็ว สำนักงานของภาสกร บ่ายโมงกว่าๆ หลังกลับมาจากกินข้าว ภาสกรก็โทรศัพท์คุยกับภรรยา และรู้ว่าเธอนัดเจอกับศิลาที่จะเอายาจีนมาให้ เขาบอกวางสาย หลังจากรู้ว่าเธอกำลังกินข้าวกับเพื่อน แล้วเริ่มทำงานของตัวเอง นั่งทำงานอยู่เพลินๆ โทรศัพท์มือถือของเขาก็ส่งเสียงดังขึ้น เขากดรับสายและกรอกเสียงลงไป แล้วร้องอ๋อ เมื่ออีกฝ่ายแนะนำตัว ตามด้วยอาการขมวดคิ้วม่น เมื่อเธอบอกว่ามีภาพเด็ดๆ อยากให้เขาได้ดู หลังจากวางสายไปไม่นาน ภาพหลายภาพก็ถูกส่งมาให้ทางไลน์ ภาพที่เห็นทำให้กรามของเขาปูดนูน เพราะแรงขบ ส่วนใจนั้นแสนจะเจ็บแปลบ ภรรยาของเขากำลังจูบกับฝรั่งรูปหล่อคนหนึ่ง ทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรกัน เธอกำลังจะนอกใจเขาหรือไร คิ้วเข้มขมวดมุ่นครุ่นคิด ไม่หรอก เธอยังรักเขาอยู่ ทุกอย่างที่เธอกระทำต่อเขา มันยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในทางที่แย่ลงเลยสักนิด หลังจากใช้เวลาครุ่นคิดอยู่ไม่นาน เขาก็โทรกลับไปยังหมายเลขสุดท้ายที่โทรเข้ามา สวัสดีครับคุณเบน สวัสดีค่ะคุณปูน ตัดสินใจได้แล้วเหรอคะ ครับ คุณเบนต้องการเท่าไหร่ เขาถามเหยี่ยวข่าวที่ได้ข่าวนี้มาด้วยความบังเอิญตามที่เธอเกริ่นบอก สองแสนค่ะ ผมจะให้ทนายจัดการให้ เจอกันที่ไหนดีครับ เบนยังพูดไม่จบเลยค่ะคุณปูน เชิญพูดต่อได้เลย นอกจากเงินสองแสนแล้ว เบนต้องการขึ้นเตียงกับคุณด้วยค่ะ จะหาเรื่องไว้แบล็กเมย์ผมอีกเหรอครับ คุณเบน ถามกลับทันที ไม่มีอื้ออึงกับคำขอร้องของเธอเลยสักนิด <laughs> ทำไมถึงได้คิดลบจังเลยล่ะคะ เบนก็แค่สนใจคุณปูนก็เท่านั้น บอกตรงๆ ว่ายิ่งเห็นก็ยิ่งสนใจ ไม่ได้คิดไกลถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ เสียใจด้วยนะครับ คุณเบน ผมรักภรรยาของผมมาก ผมไม่นอกใจเธอหรอกครับ ที่เธอยังทำได้เลย คุณปูนก็น่าจะเอาคืนบ้างนะคะ อย่าเสี้ยมให้ผมระแวงเมียเลยครับคุณเบน แต่ต่อให้เธอมีชู้จริงๆ ผมก็ยังรักเธออยู่ดี ผมอภัยให้เธอได้อยู่แล้ว ผมจะให้ทนายติดต่อกลับภายในห้านาทีนะครับ เบนเปลี่ยนใจแล้วค่ะ เบนไม่เอาแล้วเงิน เบนเอาไปทำข่าวดีกว่า จะบอกให้นะคะว่านอกจากภาพแล้ว เบนยังมีคลิปอีกนะ น้ำเสียงของนักข่าวสาวแสดงความไม่พอใจ และคิดว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่า ตามใจคุณเบนก็แล้วกันนะ เพราะข่าวแค่นี้ไม่ได้ทำให้ผมกับภรรยาผิดใจกันหรอก อยากได้เงินเอาไปใช้ หรือว่าอยากได้ความสะใจก็เลือกเอานะครับ อีกห้านาที ผมจะให้ทนายโทรไปเอาคำตอบ ถ้ายังยืนยันคำเดิม คุณจะเอาขยะของคุณไปทำอะไรก็เชิญ พูดจบก็กดตัดสายอย่างไร้เยื่อใยทันที ภาสกรถอนหายใจกลัดกลุ้ม ไม่ใช่ว่าไม่กลัวนักข่าวสาวคนนั้น จะทำให้ภรรยาต้องตกเป็นข่าวเสียหาย แต่เขาก็แค่ใช้จิตวิทยาบีบหล่อนเท่านั้น และหวังว่ามันจะได้ผล เขาโทรศัพท์หาทนายแล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง และไม่ลืมให้เบอร์ติดต่อนักข่าวไปด้วย หลังจากคุยกับทนายจบแล้ว เขาก็กลายเป็นคนที่หงุดหงิดงุนง่าน ไม่มีกระจิตกระใจจะทำงาน เพราะมัวแต่พะวงถึงภรรยา ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง ก็ได้คำตอบจากทนายว่า นักข่าวสาวคนนั้นขอเพิ่มเป็นสามแสน เขาตอบตกลงทันทีอย่างไม่ลังเล บ้านของภาสกร ทำไมกลับแท็กซี่ล่ะคะคุณผู้หญิง แววดาวถามด้วยความสงสัย เพราะตอนไปเธอขับรถไป จูนออกมากับนนนี่เขาน่ะ แววบอกพี่สินทูให้ไปเอารถให้จูนทีสิ จอดอยู่ที่ลานจอดรถหน้าโรงแรมแมคเคเลนะ ได้ค่ะ คุณผู้หญิงอยากดื่มอะไรไหมคะ ไม่เอาจ้ะ จูนรู้สึกเพลียๆ อยากพักผ่อนมากกว่า ตอบหัวหน้าแม่บ้านที่เคยเป็นอดีตพี่เลี้ยงส่วนตัว แล้วเดินขึ้นบันไดไปที่ห้องนอน เมื่อถึงห้องนอนก็กระวนกระวายใจกับการกระทำอันจาบจ้วงของมาโค เธอไม่ได้โกรธเขาแล้ว แต่ที่ไม่สบายใจเพราะสามีต่างหาก กลัดกลุ้มว่าควรทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ดี หรือว่าควรจะบอกเขาไปตรงๆดี เพราะถ้าไม่บอกแล้วเขามารู้ทีหลัง มันคงไม่ดีแน่ ครุ่นคิดอยู่พักใหญ่ ก็ตัดสินใจโทรศัพท์หาพี่ชายสุดที่รัก เพื่อขอคำปรึกษา พี่ใหญ่ขา ว่าไงจ๊ะ น้องสาวขา จูนมีคำถามค่ะ ถ้าจูนถามแล้ว พี่ใหญ่ต้องตอบมาตรงๆ ตามความคิดของพี่ใหญ่เลยนะคะ ทำไมเสียงไม่ร่าเริงเลย มีอะไรหรือเปล่า น้ำเสียงหยอกเอินเปลี่ยนเป็นจริงจัง มีสิคะ จูนกำลังเครียดมากเลยตอนนี้ เรื่องอะไร ทะเลาะกับสามีอีกเหรอ ยังไม่ได้ทะเลาะกันหรอกค่ะ แต่ก็กลัวว่าอาจจะเกิดขึ้น มีอะไรเล่ามา ถ้าพี่ช่วยได้ พี่จะช่วยเต็มที่ จูนรักพี่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ แล้วเริ่มเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อหนึ่งชั่วโมงเศษๆให้พี่ชายฟังอย่างไม่ปิดบัง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความกังวลปนสั่นเครือ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ พี่ใหญ่คิดว่าจูนควรทำเฉย หรือบอกให้พี่ปูนรู้ดีคะ เฮ้ย มันก็พูดยากนะจูน ถ้ามองในมุมของพี่ ถ้าแฟนพี่ถูกทำแบบนั้น พี่ก็อยากให้เธอสารภาพกับพี่ตรงๆนะ มันดีกว่าให้เราไปรู้จักคนอื่นเยอะเลย แล้วจูนคิดว่ายังไงล่ะ ความรู้สึกของเราน่ะ อยากบอกให้สามีรู้ไหม หรือคิดว่าทำเฉยๆไปดีกว่า จูนอยากบอกค่ะพี่ใหญ่ เดี๋ยวนี้อะไรนิดอะไรหน่อยก็กลายเป็นคลิป กลายเป็นภาพว่อนโลกโซเชียล ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วพี่ปูนไปเห็นเข้ามันคงไม่ดีแน่ งั้นก็ทำตามที่หนูอยากทำเถอะ คุณปูนเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว ถ้าเล่าให้เขาฟังตรงๆ พี่เชื่อว่าเขาต้องเข้าใจ จูนก็เชื่อว่าพี่ปูนมีเหตุผล แต่จูนกลัวเขาเสียความรู้สึกมากกว่าค่ะ ความรู้สึกก็อาจจะมีเสียกันบ้างแหละ แต่พี่ยังยืนยันว่าดีกว่ามารู้เองทีหลังนะ จูนก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ จูนจะบอกเขา เธอคุยกับพี่ชายอีกเกือบเกือบห้านาที ก็วางสายจากเขา แล้วเริ่มเรียบเรียงคำพูดไว้ เตรียมพูดกับสามี ภาสกรตัดสินใจกลับบ้าน เมื่อไม่มีสมาธิที่จะทำงาน เขากลับถึงบ้านเกือบเกือบห้าโมงเย็น มองไปที่โรงรถ เห็นรถยนต์คันหรูที่ภรรยาชอบใช้ หายไป ก็ยิ่งหวั่นใจ คิดว่าที่เธอยังไม่กลับมาเพราะอยู่กับศิลา หรืออยู่กับไอ้หนุ่มฝรั่งนั่น คุณผู้ชายกลับเร็วจังเลยค่ะวันนี้ แววดาวทักทายเจ้านายที่ยืนทำหน้านิ้วคิ้วขมวด คุณผู้หญิงนอนพักผ่อนอยู่ในห้องค่ะ แววกำลังจะขึ้นไปถามว่าจะรับประทานข้าวเย็นที่บ้าน หรือออกไปข้างนอกอยู่พอดี รีบรายงานในสิ่งที่อาจจะทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้น ใบหน้าเคร่งขรึม เปลี่ยนเป็นแปลกใจ คุณผู้หญิงกลับมาแล้วเหรอ ค่ะ กลับมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วค่ะ แล้วรถล่ะ รถหายไปคันหนึ่งนี่ คุณผู้หญิงขับไป แต่ไม่ได้ขับกลับมา เห็นว่านั่งรถไปเป็นเพื่อนคุณนนนี่ แต่ให้พี่สินทุไปเอากลับมาแล้วค่ะ อ๋อ งั้นวันนี้ไม่ต้องเตรียมมื้อเย็นนะ ฉันจะพาคุณผู้หญิงไปกินข้างนอก ค่ะ คุณผู้ชาย แววดาวยิ้มละมุน เมื่อเห็นคุณผู้ชาย รีบเดินริ้วๆ ตรงไปที่บันได ภาสกรค่อยๆเปิดประตูห้องนอนอย่างเบามือ เพราะกลัวจะรบกวนการนอนหลับของภรรยา แต่ก็ต้องแปลกใจ เมื่อได้ยินสำเนียงอังกฤษฉะฉานของเธอแว่วมา เขารีบงับประตูให้เหลือช่องแค่เพียงเล็กน้อย แอบฟังการสนทนาของเธอ คุณก็น่าจะให้ฉันมาตั้งแต่ตอนที่เราเจอกันนะ ถ้าคุณบอกฉัน ฉันก็รอได้อยู่แล้ว อยากเจอสิ แต่ต้องไม่ใช่วันนี้ เอาไว้ฉันจะติดต่อไปอีกทีก็แล้วกันนะ ไม่ต้องโทรมาหรอก สองทุ่มฉันก็ปิดโทรศัพท์นอนแล้ว แค่นี้นะ บาย เสียงเคาะประตูดังขึ้น ภาสกรแซงเคาะประตูให้สัญญาณก่อนจะเปิดเข้าไปในห้องนอน ทนเก็บเรื่องที่ได้ยินเอาไว้ภายในใจ ส่งยิ้มให้ภรรยาที่ดูตกใจ เมื่อเห็นเขา ท่าทางของเธอมีพิรุธอย่างเห็นได้ชัด ชัดเจนจนเขานึกกลัว พี่ปูน ทำไมกลับมาเร็วจังเลยล่ะคะ สิ่งแรกที่เธอทำให้เขาสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลง คือเธอไม่รีบเข้ามากอด มาจูบเหมือนทุกครั้งที่เขากลับมาถึง แม้แต่รอยยิ้มก็ยังดูจืดเจือนเหมือนฝืนทำ แล้วหนูล่ะ ไหนว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อน แต่แววบอกว่าหนูกลับมาตั้งแต่บ่ายสอง เธอไม่ตอบ ซ้ำยังดูลนลานอีกด้วย เขากางแขนออก มาให้พี่กอดให้หายคิดถึงหน่อยสิ เขาพยายามอย่างมากที่จะทำตัวให้เป็นปกติ ส่งยิ้มอ่อนโยน มองเธอด้วยสายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก คำพูดอ่อนโยนของสามีทำให้เจมีน่าเริ่มเบะปาก และน้ำตาก็ไหลออกมาอย่างสุดจะกลั้น ไม่กล้าวิ่งเข้าไปหาอ้อมกอดที่แสนจะคิดถึง แต่รีบคุกเข่าลงกับพื้น และเอามือกุมไว้บนตัก จูนทำผิดต่อพี่ปูน จูนอึดอัดมากค่ะ ไม่อยากโกหก แต่ก็กลัวพี่ปูนจะโกรธ พูดออกไปทั้งน้ำตา คิ้วเข้มขมวดมุ่น รีบเดินไปหาภรรยา แล้วดึงเธอขึ้นมากอดอย่างสุดแสนรัก สารภาพมาเถอะ ต่อให้ต้องเสียใจแค่ไหน เขาก็พร้อมที่จะอภัย ขอแค่เธอไม่ทิ้งเขาก็พอ เกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องขอโทษ ทำไมต้องกลัวพี่โกรธ ถามเสียงเครียด แต่อ่อนโยน กลัวจับใจว่า เธอจะพูดว่าหมดรักเขาแล้ว อยากขอหย่ากับเขา เจมิน่ากอดสามีไว้แน่น ซบหน้าร้องไห้กับอกแกร่ง สะอึกสะอื้นกับความห่วงใยของเขา พี่ปูนคะ จูนรักพี่ปูนนะคะ รักพี่ปูนมากๆเลยค่ะ คำพูดเคล้าเสียงสะอื้น ฟังแทบไม่ได้ศัพท์ของเมียรัก ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้ปลดแอก เธอยังรักเขา และยังรักมาก แสดงว่าเธอต้องมีเรื่องที่ทุกข์ใจมากสินะ เขากอดปลอบ จนเสียงสะอื้นไห้ของเธอซาลง เราเป็นผัวเมียกันใช่ไหมคะน้องจูน เริ่มถามหาสาเหตุของความเสียใจในครั้งนี้อย่างใจเย็น ค่ะ แล้วหนูก็ยังรักพี่มากใช่ไหมคะ ค่ะ จูนรักพี่ปูนมาก รักมากจริงๆนะคะ คำสารภาพอย่างไม่ลังเลของภรรยา ทำให้เขาเชื่อเธอหมดหัวใจ แต่ภาพที่เห็นกับการสนทนาที่แอบได้ยิน ก็ยังทำให้คาใจ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องร้องไห้ มีอะไรที่อัดอั้นก็พูดออกมาให้หมด ขอแค่พูดความจริงออกมา พี่สัญญาว่าจะไม่โกรธ แขนเรียวเล็กโอบกอดสามี ซบหน้ากับบ่าแกร่ง พยายามหยุดน้ำตาไม่ให้ไหล พี่ปูนสัญญาแล้วนะคะ สัญญา หญิงสาวมองหน้าสามีเนิ่นนาน จูน เออ จูน จูนถูกผู้ชายคนอื่นขโมย ขโมยจูบค่ะ ยากเหลือเกิน กว่าจะพูดออกไปได้จนจบประโยค กลัวจับใจว่าจะถูกเขาโกรธเกลียด ภาสกรจูบปิดปากสารภาพผิดอย่างเร่าร้อน ส่งลิ้นควานหาความหวานล้ำเนิ่นนานจึงยอมปล่อย จิตใจที่หดหู่กลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้ง แม้จะยังไม่เต็มร้อยสักทีเดียว พี่ไม่โกรธ แต่หนูต้องเล่ามาว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงโดนคนอื่นจูบเอาได้ ค่ะ แล้วเธอก็เริ่มเปิดปากเล่าให้สามีฟังอย่างตรงไปตรงมาจนจบ เห็นเขาทำหน้านิ่งไม่พูดจาก็ยิ่งหวาดหวั่น พี่ปูนสัญญาแล้วนะคะว่าจะไม่โกรธ ฝ่ายสามีเมื่อถูกทักท้วงก็รีบส่งยิ้มให้ภรรยา จูบอ่อนหวานบนกลีบปากนุ่มอีกครั้งเนิ่นนาน พี่ไม่ได้โกรธหนูหรอก แต่กำลังคิดว่าเขาทำแบบนั้นเพราะคงแอบรักเมียพี่มาตลอดต่างหาก มาร์กน่ะเหรอคะ จะชอบจูน เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เราเจอกันนับครั้งได้ เจอทีไรก็เอาแต่อาย ไม่กล้าพูด ไม่กล้ามองหน้าจูนด้วยซ้ำ ครั้งสุดท้ายที่เจอกัน จูนยังเรียนม.ปลายอยู่เลย เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ที่เขาจะมาชอบจูน ปฏิเสธความเห็นของสามีอย่างจริงจัง ถ้าไม่ใช่ แล้วเขาจะจูบเธอทำไม จะข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงที่นี่ทำไม ภาสกรคิดอย่างหงุดหงิด แต่ไม่ได้พูดออกไป ปล่อยให้เธอมั่นใจไปแบบนั้นก็ดีเหมือนกัน เธอจะได้ไม่วอกแวกไปกับความรู้สึกของไอ้ฝรั่งรูปหล่อนั่น ช่างเถอะ เอาเป็นว่าถ้าน้องจูนจะพาเขาไปพบคุณพ่อคุณแม่เมื่อไหร่ ก็บอกพี่ด้วยละกัน พี่จะได้ไปด้วย ช่วงนี้เขาคงปล่อยให้เธออยู่ห่างหูห่างตาไม่ได้ จนกว่าไอ้ฝรั่งนั่นจะกลับประเทศมัน ต้องบอกอยู่แล้วค่ะ ยังไงจูนก็ต้องไปกับพี่ปูนอยู่แล้ว พี่ปูนเป็นสามีของจูนนี่คะ ก็เผื่อหนูอยากรำลึกความหลังในวัยเด็กกับเขา ไม่อยากให้พี่ไปเป็นส่วนเกิน คิ้วเรียวโก่งได้รูปขมวดเล็กน้อย มองหน้าราบเรียบ ผิดกับน้ำเสียงที่ฟังดูแข็งๆของสามี พี่ปูนไม่พอใจมาร์คเขาหรือเปล่าคะ พอใจสิ พอใจมากเลย ที่มันมาจูบเมียพี่ แล้วจูบปากช่างถามให้หึงหวงหนักหน่วงจนพอใจ พี่หึง หึงมากด้วย ตอบตามตรง ไม่มีไว้ฟอร์ม ผู้ชายที่กล้าจูบเมียเขาต่อหน้าสาธารณชนได้หน้าด้านๆแบบนั้น จะให้เขาคิดเป็นอื่นไปได้อย่างไร เมื่อก่อนเขาเจอเธอตั้งหลายครั้งหลายครา คิดลามกกับเธอทุกครั้งที่เห็นหน้า เขายังไม่เคยอาจหาญแบบนั้น หึงทำไมคะ จูนเป็นเมียของพี่ปูนแล้วนะคะ มาร์คเขาก็แค่เพื่อนคนหนึ่งเท่านั้น แต่หนูเพิ่งบอกพี่ว่าเขาหล่อมาก ผิดกับแต่ก่อนลิบลับ มาร์คหล่อก็จริงค่ะ แต่เขาไม่ได้ทำให้จูนใจสั่นเหมือนกับพี่ปูนสักนิด เห็นสามีมองหน้า ทำสายตาเหมือนไม่อยากเชื่อ ก็รีบกอดซบไซ กับอกอุ่นไปมา จูนพูดจริงๆนะคะ ตอนที่จูนเห็นพี่ปูนครั้งแรกๆ พี่ปูนดึงดูดความสนใจของจูนได้มากกว่ามาร์กอีกค่ะ ทำเสียงออดอ้อนใส่ ฝ่ามือใหญ่ ลูบไล้ต้นแขนเรียวของภรรยา ยิ้มกว้าง แก้มแทบแตก แกล้งพูดให้พี่ปลื้มใจเล่นหรือเปล่า ไม่นะคะ ดูตาจูนสิคะ ว่ามีแววโกหกไหม ภาสกรกลั้วหัวเราะ บีบแก้มนุ่มของภรรยาด้วยความเอ็นดู เชื่อแล้วจ้า เชื่อแล้ว เย็นนี้เราออกไปกินข้าวข้างนอกกันนะ ค่ะ ภรรยาตอบรับเสียงใส ยื่นหน้าจูบปลายคางสากของสามีหนึ่งที พี่ปูนจะพาจูนไปที่ไหนคะ หนูอยากไปไหนล่ะ โรงแรม หรือว่าร้านอาหารทั่วไป ร้านแถวบ้านเราก็พอค่ะ รีบกินจะได้รีบกลับ ชายหนุ่มเลิกคิ้วแปลกใจ ทำไมล่ะ วันนี้จูนทำผิดต่อพี่ปูนมาก จูนอยากนอนกอด นอนจูบ เพื่อชดเชยให้พี่ปูนมากกว่าค่ะ คนฟังหัวใจพองโตกับคำพูดฉอล้อของเมียรัก พี่เปลี่ยนใจไม่กินข้าวเย็นดีกว่า อิ่มอกอิ่มใจ ไม่ได้หรอกค่ะ พี่ปูนต้องกินข้าวให้ครบสามมื้อ เพราะต้องกินยาบำรุงของป้านนนี่เขา ป้าเขาการันตีว่าถ้าพี่ปูนกินต่อเนื่อง จูนท้องก่อนยาชุดนี้หมดแน่นอน จูนมีความหวังมากเลยนะคะพี่ปูน ครับผมครับครับ เขายอมจำนนต่อความตั้งใจของภรรยา งั้น เราลองไปกินสเต็กที่ร้านเพิ่งเปิดใหม่ใกล้ๆปากซอยบ้านเรากันดีกว่า ก็ดีเหมือนกันค่ะ กินเสร็จแล้วกลับมาปั๊มลูกกันนะคะ เผื่อยาของป้านนนี่จะออกฤทธิ์แล้ว ทะเลนนักเชียว ภาสกรหัวเราะเสียงใส หัวใจอิ่มเอมไปด้วยความสุข โอบภรรยาสุดที่รักออกไปจากห้องนอน